สวัสดีครับ พ้อกับผมอีกแล้วนะครับหนุ่มอีสานเมืองร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ก็พามาหาเห็ดนะครับ ก็มาสักพักแล้วครับ ได้ปะครับ พาพี่น้องมาหาเห็ดนะครับ
ไปทางไหน
บ่ทันได้อยู่ครับช่วงนี้ โอเคครับพี่น้องลุ้นไปนำกันครับ นี่ครับบรรยากาศ กลับมาสองสามคนนะครับ
อะไรนะซื้อกิน แล้วกันนะ ขึ้นละ
เพิ่งเห็ดนะครับพี่น้อง
ไม่ต้องมึกหลาย สุ่มอยู่ใกล้ๆนี่เลยนะ เนี่ยก็
เบิ่งแต่ละตาครับ
เห็ดเผิงไง
นี่สูง
โอ้ย ไงครับ ครับ เห็ดเผิงนะครับ ใหญ่เลยครับ
ทานเห็ด
กินบ่ ปั่นกินบ่
เดี๋ยวของมาปั่นหน่อย
ปั่นกินจักหน่อยเพิ่นจังบ่มี
อันนี้ก็เห็ดปวกแล้วครับ
ปวกมางาม
เห็ดเนี่ย
คนกายหนู
ได้หน่อยๆครับมื้อนี้
เอาหอนมือวัดอะ ก็ได้เห็ดปวก
นี่ก็มีแต่ดอกงามๆครับผม เห็ดละโงก
เห็ดอีหยังเนี่ย
เห็ดกอไข่ก็มีครับ นี่ครับ พอดีปิ้งตำแจ่ว โอเคครับผม โอเคครับผม ก็กินข้าวแล้วนะครับ เดินทางต่อครับผม หาเห็ดต่อนะครับ ซอยลุ้นไปนำกันนะครับ
เห็นเฮ็ดยังไง
ได้เห็นยัง
เขิงคม
งง เห็ดมาครับ เก็บครับ งามงาม
ก็บ่ได้คือกันล่ะ
ไม่ใช่ได้หลายบ่
บ่เลี้ยวนี่สิมีหนีล่ะมันบ่ได้นี่นี่ต้อง
โอ้
ก้นแตกยาวๆอยู่
แมนอยู่ครับ
ว่าสิออกไปหาศาลาเขาเจ้านี่
โอ้ ทางพุ่นก็ไหลกันนะครับ
อยู่บ้านใดลูก
บ้านน้าแพงครับ
โอ้ใกล้ๆกันตัวซั่นน่ะ
ครับ
บ้านใดตัวบ้านใดทาง มาทาง
<laughs>
บ่ได้ดอกว่าสิหาแจงมันบ่ได้ดอก ก็ปนกันยังสิบ่ได้อยู่เด้อ
คนหลายเนาะ
บ่แดดมันฝนตก บ่เอามันก็บ่เกิด ฝน
ไปไหน
นำอยู่จังซี่มันก็
จักบ่รู้ผม
มาบ่ถึงมอง
วันนี้ก็พอแล้วจ้ะครับ ได้เห็ดประมาณนี้แล้วครับ
ข่อยสิไปล่ม เอากูนั่งนี่ล่ะกูสิไปล่มกูนั่ง
หวยว่าเอา
หาหมองออกก็บ่พอครับโคกใหญ่หลาย
ล่มเลย ใหญ่ไรทุกขากับไว้ ยังเงี้ยสีย่างไว้อุบาอุบาเอ็นย่างอันย่างมาบับบับไก่เฮ็ดได้ผมอุบลกินเอากินเอาได้เต็มนี่ละหมู อุบลไหม
ทางเมียบ้านครับ
อุบลกับเมียไหม
จะได้กลับบ้านแล้วครับ ครับพี่น้อง มาหอดกับมาล้างนะครับ กำลังล้างนะครับ อันนี้ก็ ชุ่มล้างแล้วครับ เห็ดละโงกครับ โง่ขาวนะครับ ได้แกงหนึ่งแล้วครับผม โอเคครับ ครับผม ก็ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณ FC และผู้รับชมนะครับ ที่ให้กำลังใจตลอดมา ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ไปแล้วครับผม